เอาละครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมด้วยนะฮะ เข้าสู่ช่วง What the fuck Days อีกรอบหนึ่งนะครับ จริงๆเนี่ยนะฮะ รอบนี้เนี่ยเรากะว่าเราจะแต่งเป็น อาร์ ดี นะครับ จาก Final Fantasy แล้วนะฮะ แต่ว่ามันติดอยู่แค่ตรงเดียวครับ ผมไปเลื่อนเจอคอมเมนต์ไว้ <laughs> เขาบอกว่าอ่าให้แต่งเป็นลุงที่ร้อง PPAP ครับ ที่เขาใส่เสื้อสีทองทองนะผมนี่สะดุดเลยฮะสะดุดอยู่ตรงนั้นแล้วแบบ เออ อันนี้แหละ อันนี้เลย <laughs> เห็นแล้วสะดุด อยากอยากลองแต่งอยู่เหมือนกัน โอเค วันนี้เราก็จะได้โจทย์เป็นลุง พี พี ที่ร้อง PPAP นะฮะ โอเค จัดไป เรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่านะครับ จากอ่าแล็บเค้ก วาย ที นะฮะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เขาบอกว่าแต่งเป็นลุงที่ร้อง PPAP นะครับ แล้วก็อ่าคุณอะไรวะเนี่ย หลุยไทยอะไรอะหลุยไทยก้านอ่านนี้ปะแล้วก็โลลิเดสุนะครับอ่าพี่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 ดันคาเนกิกับลุง PPAP ครับ อยากเห็นเหมือนกัน อ้าวเขาบอกว่า PPAP ก็เหมือนกันนะฮะ S Gaming ที วี นะครับ แต่เป็นคนที่ร้อง PPAP นะครับ โอเค จัดไป อยากแต่งอยู่เหมือนกันแหละ ไม่ใช่หรอก โอเคนะฮะ หลังจากที่เราได้โจทย์แล้วนะครับ เราจะต้องทำการวิเคราะห์นะฮะ จากที่ผมดูนะฮะ ลุงเขาเนี่ยอ่าจะเป็นผมสีดำนะครับ ตัดนี่ค่อนข้างสั้นเลยนะ ให้นึกถึงครูใหญ่ในเรื่องชินจังเอาไว้เลยนะครับ ใส่แว่นด้วยนะฮะ แล้วก็ใส่เสื้อออกสีทองทองนะครับ ไม่รู้ใน GTAV หรือเปล่า กางเกงกับเสื้อนี่สีเดียวกันเลยนะฮะ สีทองทองเหลืองๆ รองเท้าสีขาวนะครับ แล้วก็ใส่ผ้าพันคอยาวๆนะครับ สีเหลือง โอเค ในเมื่อเราวิเคราะห์ชุดเสร็จแล้วเราก็จะไปกันเลยนะ Let's go มา เราจะมาเริ่มกันที่เสื้อนะฮะ จัดไป อันนี้ครับท่านผู้ชมครับมาเป็นรอยริ้วๆเหลืองๆอืมอันนี้เลยหมื่นเจ็ดทำไมแพง นี่ท่านผู้ชมเสื้อข้างในต้องไม่ใส่ด้วย <laughs> ใส่กางเกงครับผม ต้องเป็นกางเกงเอ่อสีเหลืองๆนะฮะ โอเคหาบอกเลยฮะ มาถึงขนาดนี้เนี่ย จังหวะนี้เหมือนมากครับผม อื้อหือตรงกับใจสุดๆอะ นี่ครับรองเท้าคู่นี้เลยฮะ อืม เอาไว้ชุดดูคับคล้ายคับคาที่สุด จัดไป ผ้าพันคอผม มาขนาดนี้ ผ้าพันคอต่อ มันอยู่ไหนนะ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราเกิดปัญหาแล้วฮะ เราเกิดปัญหาตรงที่ว่า ถ้าเกิดเราใส่เสื้อตัวเนี้ย มันใส่สตั๊บไม่ได้ มันใส่ผ้าพันคอไม่ได้ เวนไม่ใส่ก็ได้ ประมาณนี้แหละฮะ ไปไปดูผลงานดีกว่า ไอ้ลืม ลืม ลืม ต้องใส่แว่นก่อน อืม จากที่ดูนะฮะ เขาใส่แว่นสีขาวนะครับ แล้วก็ คือใส่อะใส่ทั้งแว่นเลย มันจะมีไหมเนี่ย อันนี้ครับ ดูอันนี้แล้วมันสุดๆแล้ว คือกรอบขาวนะฮะ แล้วแว่นก็ใสๆ จริงๆเนี่ยเราจะใส่แว่นกันแดดก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมดูว่าอันนี้มันน่าจะเข้ากว่า โอเค รู้สึกเหมือนหาแป๊บเดียวเองอันนี้ไปะ ขึ้นคุณสุดานะครับ เดี๋ยวเขาน้อยใจ ขอทางหน่อย พระเอกจะมา เปิดประตู มาดูดีกว่า
Do you know how you want it done?
มา ขอทรงผมแบบลุง PPAP ฮะ จัดมาให้สักหนึ่งที รู้สึกว่าต้องใส่สีดำครับผม ดำปืดอ่ะ อ่า ดำงี้เลยนะ ทรงผมนี่ ต้องดูก่อน เท่าที่ดูมาครับ คืออันนี้นะฮะ คือเขาเนี่ยจะปัดทรงผมขึ้นไปนะฮะ เป็นหน้าผากรูปหัวใจนะฮะ จัดมา เออ มีหนวดด้วยครับ มีหนวดด้วย เดี๋ยวต้องเติมหนวดต่อ จัดมาเร็วๆ จะเติมหนวดต่อ อ๋อ หล่อเหลา ใช้ได้ ต้องมีหนวดด้วยฮะ จังหวะนี้ หนวด นี่ อัน อันนี้ ต้องเป็น <laughs> เดี๋ยวนะ หนวดมันเป็นแบบ มันอยู่แค่ข้างบนปาก จัดไป มันน่าจะมีนะในนี้ อ่า <laughs> นี่ครับ นี่ครับ คือหนวดเขาไม่ได้หนาขนาดนี้นะ แต่อันนี้แหละ <laughs> ดูสีก่อนนะ แป๊บนึง เอา เอาสีแบบบางๆหน่อย เขาจะได้มองไม่เห็น มีไหมเนี่ย <laughs> หนวดสีทอง ฟุ้งฟริ้ง กุ้งกิ้ง น่ารัก อ่า อ่า เอานี้แล้วกัน เขาจะได้มองไม่ค่อยเห็นนะ สีเทา จัดมา เหมือนเป็นแบบหนวดพึ่งโกนฮะ อะไรอย่างงี้ เลยมันเลยจะทำให้แบบหลอกตาได้ว่าอาจจะมองไม่เห็น แค่อาจจะนะฮะ อ่า ค่อนข้างที่จะดู ดู ดู ดูเหมือน <laughs> เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือน เหมือน เหมือนหัวหน้ามาเฟียอะไรเงี้ย เออ เป็นเจ้าพ่อ เจ้าพ่อเสี่ยงไหนะครับ ไม่เสี่ยงไห คิ้วนะฮะ คิ้วนี่ก็สีนี้ดีอยู่แล้ว โอเค เปลี่ยนตาแป๊บ คอนแทค เป็นสีดำนะฮะ อ่า อันนี้เลย dark สีน้ำตาลเข้ม แต่ดูๆไปมันก็เหมือนสีดำแล้ว นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับ ไหน ขอลองดูตอนใส่แว่น เป็นไงบ้าง เป็นไง เดี๋ยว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 หันมาหันมาหันมามองไปไหน โคตรเท่อะบอกเลยไม่มีอะไรเท่กว่านี้ละ ดูดูดู แล้วแหวกอกด้วยเสื้อแบบไม่ทรงไม่ใส่หรอกนะเอาไว้แค่นี้แหละเออโอ้ยโคตรเท่อะเท่เท่เท่
P P A P. I have a pen. I have an apple. Uh. Apple pen.
กำลังจะไปหาคนเนี่ยแหละ
อ๋อโอเคโอเคโอเค มาเร็วดิมาเร็วเร็ว เร็วดี
มาแล้วนี่ไง
เดี๋ยวนะยูนิคอร์นทำความฝันตัวเองสำเร็จแล้วเหรอ
นี่
อุ้ย
ลงมา
ใจเย็นยายอย่าถีบคุณสุดาอย่าถีบคุณสุดาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงมา
อืมอืมอืมอย่าต่อย
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนอยู่เหมือนอยู่
ดูดูดู โคตรเท่อะโคตรเท่ ชอบชุดนี้มากเลยด้วย มันโคตรเท่เลยดูดิ
เฮ้ยเออเหมือนอยู่เหมือนอยู่เออ
เท่เท่โอ้ยเออ เออ อืมอืมอืม
โอ้ย
อืมต่อยยูนิคอร์น หาเรื่องยูนิคอร์นอืม อืมอืมเพื่อลวงลวง
โอ้ย มาล่วงเลยว่ะ
เฮ้ยคือเฮ้ยเท่อะชอบชุดชอบชุดชุดนี้มันเท่เหมือนเหมือน
เออ นี่ดูปืนดูปืน
ฮะ ปืนทำไมฮะ
ดูลาย
ดูลายด้วย จุลาย อ๋อนี่ใช่ไหมฮะที่เขาเรียกว่าปืนทอง เออ
เออ
P P A P
เออดูท่าตาย
เออ
เออ กูไม่ติดดา
ไม่ติดเหมือนกันวะ
ว
คอมเมนต์หน่อยฮะเป็นไงบ้าง คอมเมนต์หน่อยฮะ
เฮ้ยเหมือนอยู่เหมือนอยู่ใช้ใช้ได้เอ้ยแต่ลุงมันไม่มีเสื้อตรงกลางเหรอ
อืมจริงๆอ่ะว่าจะหาไอเขาเรียกว่านะผ้าพันคอไปแต่มันไม่มี <laughs> อย่า
กูจำหน้าลุงไม่ได้ด้วยเด็
แล้วเอ่อให้คะแนนเท่าไหร่ฮะสำหรับครั้งนี้
เฮ้ยครั้งนี้มันเหมือนกับทุกทีฮะเอาไปเยอะๆหน่อยแล้วกันแปด
อ๋อสุดๆอะสุดๆอะโอ๊ย
เออ
เออ
อย่ามาต่อยกันสิ
เดี๋ยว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 ตำรวจไล่ตำรวจไล่เจ้านี่มาออฟออฟไปไหนวะ
อืมวิ่งเล่น
เป็นไงบ้างฮะ ใครใคร
โอ้
นี่ใครนี่ใคร
นี่มัน เอ่อ Godfather
Godfather
เย้เค
เย็ดเค เย็ดเค
Godfather Godfather
โอ้
โคก
Godfather Godfather ไอ้เหี้ยดาวขึ้น
บาย
เอ้ยเหี้ย
บายยูนิคอร์น
เอายืมรถหน่อย
หมอบเลย
เหี้ยเอาตายเลยลืม
แล้วทำไมไป แล้ว แล้วจะไปฆ่าเขาทำไมน็อตแม่งเป็นคนไม่ดีเลยว่ะทำไมน็อตต้องทำอย่างเงี้ย โอเคตอบผิดเองไปฆ่าเขาอีก ตัวละให้ทายออฟออฟอันนี้ใครอันนี้ใครใครใครอันนี้ใครอันนี้ใคร
กูลืมได้อยู่ใน
อ่าดูก่อนอืม อ๋อ PPAP
ถูกต้องโอ้สุดยอด
ใช่ไหม อ่า
เป็นไงเหมือนไหม
ขาผ้าพันคอไป
ผ้าพันคอใส่ไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้ไม่ให้ใส่ผ้าพันคอ
เอาครับ
โคตรเศร้า เอ้ยเฮ้ย
เต้นเต้น
เต้นเต้นได้ได้ได้อ้อ Apple Pay
เดี๋ยว Apple Pen อยู่นี่เหรอเนี่ย
ให้เท่าไหร่ฮะคะแนนเต็มสิบ
ให้แปดแล้วกันเต็มสิบ
เค ได้แปด
เพราะว่า มันใส่ผ้าพันคอไม่ได้
อือฮึ ให้เท่าน็อตเลยนะฮะแปด
อืม
ให้แปด โอ้นับว่าตัวนี้นี่เด็ดดวงจริง
อ๋อ
เด็ดดวงจริงดาวขึ้นเลยเอื้อ
อ้าว
ล่วง